สวัสดีพี่วิ่งเพื่อนนะครับวันนี้นะคนค้นพระนะครับ อี พี ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับ ห้าเจ็ดเก้านะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละ สามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับรายการละสามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ ครับ รายการละสามร้อยบาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับนี่ครับ คมลึกเลยครับนี่ครับดูซอกแขนนะครับลึกๆเลยครับ นี่ครับ สวยนะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ สมเด็จเก่านะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งครับ สามร้อยบาทนะครับ หมายเลขสองนะครับเป็นสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะครับ สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะครับหมายเลขสองครับ หมายเลขสามนะครับเป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับ สมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับหมายเลขสามนะครับ สภาพสวยนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นพระปิดตาเก่านะครับ นี่ครับมีปิดทองมานะครับ เป็นเนื้อผงนะครับหลังเป็นตะแกรงครับเป็นรูปตะแกรงครับหลังตะแกรงนะครับ ปิดตาเก่านะครับ เนื้อผงนะครับออกสีเหมือนกะลาเลยนะครับ น่าจะเป็นปิดทองมาในพิมพ์นะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ดูปลุกเสกนะครับ หลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูปลุกเสกปีสามสองนะครับ ปีสามสองนะครับ หมายเลขห้านะครับ สภาพสวยนะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับ เนื้อตะกั่วนะครับ นี่ครับ เหรียญยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะครับเนื้อตะกั่วนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็น เหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับ ปีหนึ่งหกนะครับ นี่ครับด้านหลังเป็นยันนะครับ สภาพยังสวยนะครับ เหรียญพระจันทร์ฟั่นนะครับปีหนึ่งหกนะครับสภาพยังสวยนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบครับ เหรียญหูเชื่อมนะครับหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะครับ เหรียญหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาหลังปิดตานะครับ เนื้อทองแดงสภาพใช้นะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดหน้าอาปาเช่นะครับนี่ครับเป็นเตารีดนะครับ รอยแต่งตะไบนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็น พระกิ่งไพลีพินาศนะครับหล่อโบราณนะครับ นี่ครับกิ่งไพลีพินาศหล่อโบราณเนื้อทองผสมนะครับ สิบเอ็ดนะครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับเนื้อทองผสมเหมือนกันนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับหมายเลขสิบสองนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ หมายเลขสิบสามนะครับเป็นพระปิดตานะครับ ปิดตาหลังแบบนะครับนี่ครับเนื้อออกกะลาเลยนะครับหมายเลขสิบสามนะครับ สิบสี่นะครับเป็นเหรียญพระธาตุพนมนะครับ เหรียญพระธาตุพนมช่วยชาตินะครับนี่ครับหูเชื่อมนะครับ เหรียญพระธาตุพนมช่วยชาติหูเชื่อมนะครับ หมายเลขสิบห้านะครับเป็นพระปิดตานะครับพุงป่องนะครับ เนื้อผงคุกลักนะครับเนี่ย สิบหกนะครับเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับนี่ครับเป็น เหรียญกลมเหรียญลูกไข่นะครับนี่ครับสวยคมเลยนะครับ ทวดวัดช้างให้นะครับเป็นอันปากก้านะครับ หลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะครับ สิบเจ็ดนะครับเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับหมายเลขสิบเจ็ดนะครับ สิบแปดนะครับเป็นจอบใหญ่นะครับนี่ครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับเป็นรูปหล่อเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ หมายเลขสิบเก้านะครับเป็นหลวงปู่หมุนนะครับฝังตะกรุดสองดอกนะครับ หลวงปู่หมุนนะครับดวงเศรษฐีนะครับ เป็นพระผงรูปเหมือนนะครับหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับ ยี่สิบนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับ ปีสี่สามนะครับนี่ครับหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับปีสี่สามนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นพระสันนะครับหลวงพ่อกวยเนื้อดินนะครับ พระสันหลวงพ่อกวยเนื้อดินนะครับ ยี่สิบสองนะเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ ยี่สิบสามนะครับเป็นพระปิดตานะครับหลวงปู่ทิมนะครับติดเกศานะครับ ด้านหลังฝังพลอยนะครับ ตาหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่นะครับ ยี่สิบสี่นะครับเป็นเหรียญเก่านะครับสองสี่แปดหนึ่งนะครับ พระครูปาการ ศิลปกิจนะครับเนี่ย เหรียญเก่าพศลึกนะครับหูเชื่อมนะครับ สองสี่กว่านะครับดูตัวหนังสือนะคมๆเลยนะครับ สองสี่แปดสองครับ ยี่สิบห้านะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ทรงครุฑนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับหลังมียันนะครับ บนมีอุดผงนะครับ ยี่สิบหกนะครับเป็น พระชัยนะครับ หล่อโบราณนะครับเนื้อทองผสมนะครับ เก่านะครับ ด้านใต้ฐานนะครับ พิมพ์ทรงคล้ายๆหลวงพ่อรอดวัดบ้านไผ่นะครับนครศรีธรรมราชนะครับนครราชสีมานะครับหลวงพ่อรอดวัดบ้านไผ่นะครับโคราชนะครับ หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นรูปหล่อ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ที่แปดนะครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ มีตะไบนะครับเนี่ย ในด้านในนี่ ออก เหลืองสุกเลยนะครับ หลวงพ่อทบนะครับวัดชนแดนนะครับ ตะไบด้านล่างนะครับ ยี่สิบเก้าเป็นรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อทบนะครับวัดชนแดนมานะครับ สามสิบนะครับเป็นพระปุหนังนะครับเลี่ยมพร้อมเลี่ยมนะครับเป็นพระเนื้อตะกั่วนะครับ ปุหนังพร้อมเลี่ยมนะครับ หมายเลขสามสิบนะครับ เป็นพระกุนะครับ สามสิบเอ็ดเป็นเสือนอนกินนะครับ พิมพ์ขุนแผนนะครับ พระอาจารย์ต้อมนะครับ นี่ครับ พระอาจารย์ต้อมนะครับ วัดท่าสะแบงนะครับเนี่ยครับ เป็นขุนแผนนะครับรอนะครับมีก็มีเสือนอนอยู่ด้านล่างนะครับ มีโค้ดมีหมายเลขนะครับ ฝั่งตะกรุดนะครับ การละสามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้ที่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ